That it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize.
Put your hands up, put your hands up.
มันมีไหมล่ะ Put your hands up Put your hands up ยศกูเป็นอะไรอ่ะ
เรียนเป็นนายอำเภอ
เฮ้ยไม่ใช่เป็นโจรใช่ปะ
ไม่
เจ๋งว่ะเป็นคนดีเว้ย เดี๋ยวโดเนทของก่อน ปืนเยอะปืนเยอะ
เอา IMI เก็บก่อน
เอาแล้วไม่ใช้ล่ะมีก็ใช้ดิ
เอาไอ้ไม่กูว่า IMI มันยิงยาก
อ๋อไม่ใช่เปลืองเหรอกลัว
กูไม่มีอะไรเลยอ่ะในตัว
กดยืนยันด้วยจ้ะ
ไหนวะ
Accept อู้โดน
อ๋อชิงแล้วครับชิงแล้วครับไปแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god
ไปแล้วเว้ย
<coughs> ตำรวจตำรวจ เย้ยกล้องจอดปิดจับได้ไหมเนี่ย ไม่มีรูกล้อง เฮ้ยเราเอาไปแค่นี้พอเราไปแต่ตัวแล้วก็เอามาแบบกลับแบบ
นี่มึงให้แม็กกูมาแค่เนี้ยนะ
หนาๆมีกี่แม็ก กี่อัน
เอากี่อันก็ได้
เอาไม่ใช่ที่กูให้แม็กแม็กหรืออะไรแม็กซีแม็กกันนะ กี่อันกูให้มึงกี่อัน
สาม
มึงยังแค่นี้ไม่พอ300นัดอะ
จะมึงจะเอาแบบแม็กไปเราไปเอาของเขาก็ได้
เออมึงคิดว่ามึงจะยิงถึงกับ300อ่ะมึงดูอย่างคนดังๆเขายิงกันดิเขาไป100เดียวพอ
ได้เอาที่ตีผีให้กูอันหน่อย
เออ ถามว่ากูมีอะไรให้ตีไหมกูไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ เอาไป2แม็กพอ เพราะว่าเดี๋ยวตายเออ
มีไม้ปะ
เราไม่มี <laughs> เราไม่มีวุฒิตีผีเลยวะ
ใส่กล้องมาเลยดีกว่าแม่
เอาไงดีวะ ไม่มีวุฒิตีผีไปซื้อสดเลยปะล่ะ
ไป
มา
เดี๋ยว
คนรวยมีตังก็ดึงธรรมดา แต่ว่าคราวนี้ตายแล้วรอ10 นาที <laughs> ไม่ใช่พรีเมียม เอ้าลืมเอากระสุนมาอ๋อยังไม่ได้ใส่
เฮ้ย
เฮ้ยคนมา นี่ฝึก ที่ตีอาวุธเหรอ
เอา
ที่ตีผีฮะ เอาอะไรดี
มีอะไรให้กู
มันมีสิทธิ์เลือกมึงอะ
เอาหมดอ่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้
มึงอยู่ไหนเนี่ย ไม่สบายเว้ยวันที่เล่นวอซีแม่งไม่สบายป่วย
อยู่ที่เดิมอ่ะ
อยู่เฉยนี่อยู่นี่เข้าไป นี่ กูมีแค่นี้ก็มีแค่บุญแล้ว ได้เซิร์ฟเว้ยไปแคมโพสเลยปะ
ไปทางไหนวะแคมโพส
นั่นไง
ดูแผนดูแมป
แม่งไม่เหมือน Guild Wars เลยแม่งกดแผนที่แล้วเดินไม่ได้ แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เรียงของกันเด็ก
ซ้อมซ้อม แตกสองแตกสองแตกสอง บ้านแดงมาบ้านแดงบ้านแดงแตกสามแตกสาม
เดี๋ยวแคมโพสไม่มีบ้านแดง
เอาเหรอ ไม่รู้จักเห็นเขาเรียกกันเออกูก็ไม่เรียกมั่ง แล้วมันมีบ้านอะไรชมพูเหลืองเขียว
มันมีเป็น Power Ranger
โอ้โหมาเป็นสีลุ้งพระเจ้า เราจะเดินไปจริงๆเหรอ
แล้วไปยังไงอ่ะ
เออนั่นดิมันจะไปไงอ่ะ เฮ้ยนี่เราออกเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชวนตี้ก่อนสิโอ้โห
เกือบยิงกันแล้วไง
ให้เกือบแล้วคือศัตรู คือขอกูกับฟาดแล้ว เฮ้ยชวนผิดคนไปเนี่ยเออถูกแล้ว ไหนไหน
ดูปืนกู
ทดสอบไปดิ เออตีเดียวกันละไหนดูดิ
มีที่เหล็กด้วย มีรถแตกด้วย
อ๋อมึงต่อเติมเหรออ๋อแบบที่มึงซื้อมานะเฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าหินหนึ่งหินหนึ่ง
ใช่ไหม ไหนวะ
ฝึก
อ๋อ
มึงมองไปดิมึงเห็นปะ นับไปดิอันไหนอันหนึ่ง
อันซ้าย
ไม่ใช่อันกลางมันอยู่อันแรกเฮ้ย
มึงบ้าอ๋อนี่เหรอ
เอออันนี้ก็ได้ มีอีกปะวะเฮ้ยมีข้างหน้าเราอีกนิดหนึ่งโอ้โห จะไปแคมป์โพสจริงเหรอเคลียร์วิวดีกว่าเปล่า
ผมก็มีคนนะ
มีเหรอดูสิเนี่ยในแบบสี่คนเนี่ย ระวัง
มันก็ไปเซิร์ฟอื่นไง
แต่เราจะไปย้ายจากตรงไหนอะ
ก็อยู่ตรงนี้เลยปะล่ะ
เอาปะล่ะ
ไป
รอก่อนเราออกพร้อมกันด้วย เดี๋ยวจะได้อยู่ได้ใกล้ๆกันขอเซิร์ฟไหนครับสัก29นี่ไงกำลังกลุ่มกิ่มมะ เซิร์ฟไม่คน 29คน
9 เออก็ดี
กรุบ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 อ่ะเซิร์ฟ9ไปเลยเซิร์ฟ9เซิร์ฟ9 3 2 1 9ครับ
39 คน
เออกะ29เซิร์ฟ9เซิร์ฟ9 29
อ้าวกูไป39
เอาไอสัตว์
เอ้ย กูไป29
จะเจอไหมเนี่ย
เอาใหม่
โอ้โหแค่เข้ากันยังเป็นลางอ่ะ
แค่เข้าเติมกูยังไม่พร้อมเลย
<laughs> เข้าเซิร์ฟมึงยังบ่งบอกถึงความพร้อม แล้วพอมึงลบเท่านั้นแหละโอ้โห15ไหม33คน เออไป 15เว้ย3
โอเค
2 1 9ครับ แบบแรกเลยเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเข้า landing 3วินะ3วิแล้ววิ่งนะออกซ้ายครับออกซ้ายครับ
เฮ้ยใครเหยียบหัวกู
กูเรียกอะไรเรียกอะไร
เจ๊
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเอาเว้ยเข้าป่าก่อนเว้ย จะมีใครดักจุดเกิดวะเอามึงจะดักก็ฆ่าเลยก็ชนะไปเลยเอาดิ ก็จะมาขนาดนี้ไม่จะเอาเลยไปดูดูไอ้เหี้ยกดทีไม่ได้ เสียงเปียด มันจะมีคนอยู่บนไอ้เนี่ยเว้ยบนตึกอะแล้วจะไปจริงเหรอ
ไปชาร์จ กูนี่ดูดาโกต้ามาเป็น10 ตอน
เอาเว้ยดาโกต้าผมก็เคยดูคลิปอยู่ก็น่าจะพอมีฝีมือ เอาเว้ย ดาโกต้ารู้จักเปล่า จริงๆดาโกต้าเขามีน้องคนหนึ่งนะ
เจ
อะไรจำไม่ผิดอะไรพีปาร์คพีปาร์คอะไรเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
เออ เอ้ากูดีว่าเอ้าลืมเอ้ยพี่น้องที่พัดภาคจากกัน
เฮ้ย โอ้ขอดูฝีมือเอ้ยแต่เอ้ยนี่ผีนี่หว่า
โอ้โหดูดิไม่ไหวเลยยัน
เอาพี่น้องพี่กับน้องมึงยิงผียังไม่โดนเลย
โดนกูเล่นกูดอกเล่น เคลียร์ไป
เก็บตังค์ก่อน
โอ้โหมึงมาลบมึงไม่ได้มาหาตังค์ไอ้บ้า
พี่กับน้องมันก็คนละคนนะเว้ย
ทำไมมันแหลกจังวะ
ท่านดิ
มึงแหลกด้วยเหรอ
คอมกูก็ไม่ได้กากนะ
เน็ตปะวะ
เน็ตไม่เกี่ยวว่าเป็นที่เฮ้ยบอส
ไอ้สัตว์จริงปะเนี่ย
จริงเนี่ยบอสมันอยู่หลังอันนี้จำได้มีคนเคยพากูมาล่า
เอ้าแล้วเรามาฆ่าคนเจอบอสเฉย
แต่ถ้าฆ่าบอสกระสุนไม่พอนะ
จะฆ่าทำไมล่ะ
ไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนบล็อกกันดิก เหมือนบล็อก
ไม่ มาดิอยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างบนอ้าวแล้วมึงขึ้นมากูลงว่าอะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงขึ้นยังไงวะ
บอสมันกระโดดลงมา
มัน
บอสมันอยู่ในนู้นอ่ะ
กูโดดลงไม่ได้วะอ๋อนั่นแหละ <coughs> จะมีใครวะในเนี้ยมีคนเหรอวะแคมโพส แคมโพสไม่ค่อยมีคนหรอก
เห็นดาโกต้ามายิงบ่อยเลยนะ
ก็สั่งมาจากโกต้านี่ใคร เฮ้ยบอสไอ้ชิบหาย ถอยถอยห่างหอย <laughs> มาลบกูไม่ได้มาสู้บอส
ไม่แน่ใจอ่ะมันมีใบให้ปริ้นอีกป่ะ
ต้องไปเคลียร์วิวอะ
มันก็ได้ มันก็เดินไปเลยเดิน
เดินตรงไปเลยไปเคลียร์วิวไป ถ้าโชคดีหน่อยก็รอดเท่านั้นแหละ ไอ้เชี่ย เอ้าแหลกกูว่าไม่กูยิงผีไม่ตายเอาค้างไอ้สัสเอาไว้คนอยู่ตรงไหนวะ
มั่ว ตรงสะพานอ่ะ ตรงแถวสะพานกับตึกฝั่งนู้นอ่ะ ออนเอ้ย ไปฝั่งนี้ดีกว่า
ส่วนใหญ่คนอยู่บนตึกวะ ถ้าตาย
จะไปเคลียร์จะไปจัดการมั้ยหรอ
ไม่ใช่ ก็ถ้ามันมาก็กดเลข3ปั๊มยาจะไปยากอะไรวะ ถ้ามันยิงเราก็กดเลข3ยิงเราก็กดเลข3เพื่อนนี้ก็ไม่ตายแล้ว กูแยกเสียงเท้าไม่ออกวะแต่เป็นเคาน์เตอร์พอได้เลย เฮ้ย bandage วะเอาเว้ยใช้หน่อย
ไปชาร์จในตึกนะ
ชาร์จเลยชาร์จเลย โชคดีโชคดี ขอให้พระคุ้มครอง อาเมน
วันแจกของครับ
แจกอะไร แจกไปคนเดียวไป อาจารย์ไปไหนเนี่ย
อยู่ในตึก
ทำอะไรในตึกวะ
รอดักคนไง
ไปด้วยกูจะรอดไหมเนี่ย โอ้ my fucking god โอ้โหเดินท่ามกลางฝูงคน
โอ้
มึงวิ่งว่าตอนที่มึงมา
วิ่งดิกูยิงผีเต็มลั่น
นี่แน่ไอสัตว์ยิงไม่โดน เอาโดนผีกัดอายันช่วยกูด้วย
นี่ไง
โอ้ผีไล่ตูดฉันอยู่ โอ้ โอ้ช่วยด้วย มันขึ้นทางไหนวะยัน
ขึ้นทางปกติ
กูหาทางขึ้นไม่เจอ เจอแล้ว อ๋อตึกนี้นี่นะที่ดาโกต้ามาบ่อยๆ กูเคยดูคลิปอยู่ แล้วมึงอยู่ชั้นไหนวะ
มึงเดินเลยกูไปแล้วนะ
เอ้าเหรอ
เนี่ยแค่กูมึงยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
มึงแอบเต่งอ่ะ
กูยืนเฉยๆเลยเมื่อกี้
เอ้าเหรอ เล่นที่วันที่วันแล้วมาเล่นไอ้ที่นี่มันงงอ่ะปืนสลับกด C กดอะไรไม่รู้
ดูข้างบนแล้วล่ะกูว่าน่าจะ เซอร์ไพรส์มาสเฟอร์
ไปดิไม่มีอะไรจะเสียแล้วจังหวะนี้
ไปไงวะ
นี่ตามมาโอ้โหไม่เหมาะสมที่จะมาเล่นคู่กับกูเลย เก็บกระเป๋าแป๊บ เฮ้ยอะไรมีคนพูดว่าอะไรอ่ะดูดิ
ไวสโตน 9
ดีนะกูไม่ได้อยู่ไวท์สโตนวาย ทางนี้เว้ยตามมา มึงเชื่อกูเหรอ
ไหนมึงวะ
มึงเชื่อกูเหรอ
ว่ามึงมั่วนะ
เออกูมั่ว เอาไปไหนล่ะ เอาเว้ย ถ้ามึงตายเดี๋ยวกูขึ้นไป support เอง
ขึ้นยากกว่าตรงนี้
มึงต้องกระโดดแล้วค่อยกดขึ้นเว้ย กระโดดแล้วค่อยกด W มึงลงมา โอ้โห
เออ
แล้วดูดิขึ้นก็ยากก็ต้องไปเจอคนข้างบนอีกถ้ามี นี่ดาโกต้ามึงกระโดดได้เก่งมาก มึงอย่ายิงนะถ้ามึงอยู่ข้างบนน่ะ ยิงมากูทุบอ่ะ อายันได้ยัง
ได้แล้ว
กดกระโดดก่อนแล้วค่อยกด W ไอ้เชี่ยชั้นนี้ขึ้นยากจริง
มันเหมือนกันทุกชั้น
<laughs> เฮ้ยมาวะ อ๋อเราต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนเว้ยจะได้ขึ้นง่ายๆเซอร์ไพรส์มันจะไม่มีเว้ย เฮ้ยมีของตกว่ะ เฮ้ยจริงๆนะเนี่ย แสดงว่าไอ้เหี้ยที่มึงได้ยินเสียงทนายอ่ะคือไอ้ห่านี่ตาย
มีทนายเหรอ
ไม่รู้อ่ะแล้วมึงไอ้ที่นี่มึงตายได้ไงอ่ะ ของไม่น่าตกเป็นกลุ่มเป็นก้อนขนาดนี้นะเว้ยมึงดูดิ ใช่ปะ
ก็โดนรูทแล้ว
เอา
นี่ของแบบฟาร์มมา
ของแบบอารมณ์แบบกูไปฟาร์มมานะเว้ย มึงยิงกูได้ยังไงวะ แล้วมึงหมอบทำไมอ่ะมึงไม่ดูดของไปวะ ดูดกระเป๋าไปดิ ดูกระเป๋าไปดิ เดี๋ยวกูยืนรอคนได้ป่ะ มาเว้ย มาทางไหนวะสิ
ได้ยินเสียงยังกูรู้แต่กลัว
ทางไหนทางไหน อุ้ยอุ้ยเฮียกูโดนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ นู่นนู่นข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ย
มึงจะไฟเหรอมึงจะไฟเหรอ
ไหนวะข้างหน้า
ข้างหน้ากูเนี่ย
อ๋อกูเห็นละ
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยสองทางหลบก่อน
โอ้ my god
หลบเลยมันไม่ได้มาทางเดียว
โอ้ my god เฮลิคอปเตอร์ด่วน ยัน ยันทางไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
โดน
ทางนู้นมันอยู่ตรงไหนวะ มีสองทางไง
เฮ้ย
ไอ้ลูกตุ๊ดมาทางเดียวดิโว้ย คิดว่ากูเก่งมากดิเราเตอร์ได้เลยเว้ย <laughs> กูเล่นไม่เป็นน่ะ
อ้าว
แดกยาก่อน
ระวังหลังให้ผมด้วยครับ
ระแวงไปดิตัวใครตัวมันแล้วจังหวะเนี้ย
มึงคานกลับแล้วให้กูยิงสกัดให้ไอ้
สู้ๆครับ เดี๋ยวกูดูให้ ไม่มีใครเลย
ไม่ยิงกลับมาแล้วอ่ะสงสัยจะตาย
มันหมอบเหรอ
อ๋อกูเห็นแล้ว
ตายอะไรวะ มึงยิงมันเหรอ
กูยิงมันอยู่
กูอยากยิงมั่งอะ แยกที่กัน ไอ้เหี้ยกระสุนมาทางไหนวะ
กูเห็นมันแล้ว เห็นโล่ที่กูยิงด้านซ้ายปะนั่นอ่ะ
แต่ กูยืนคนละฝั่งกับมึง ไหนวะเดี๋ยวกูช่วยเว้ย
โล่ยิงด้านซ้ายมีสองมีคนหนึ่งขวามีสองคนมั้ง
ด้านกูเหรอมีสองคน ไหนโล่มึงวะ
ไอ้มึงเห็นผู้ที่กูยิงไปปะ
ไหนวะผู้มึง อ๋อโล่นั่นเหรอ
แดง นั่นอ่ะนั่นอ่ะโผล่หัวมาแล้ว
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โด นเจ็บ
เจ็บดิสัตว์ ไม่อยากกลัวก็ดิดไปนะ
แม่งตุ๊ดสัตว์ไอ้เหี้ยมาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเดินอยู่ข้างล่างว่ะ
ไปชาร์จหน่อยวะเดี๋ยวกูลงทางนี้เลย
มึงเชื่อกูเหรอ เฮ้ยใช่ว่ะมึงต้องหยุดเดินก่อนดิ กูว่าที่
มึงหยุดเดินยัง
เดี๋ยวอยู่แล้ว
มีคนเดินอยู่
จริงไหมเนี่ย
มึงหยุดเดินดิ
กูไม่ได้เดินแล้วกูแค่จะหมอบมันเนี่ย
ไม่มีเนี่ยกูเดินอยู่
มึงระแวงเสียงกันเองแล้วมึงกูได้ยินเสียงมึงเดินแล้วกูก็คิดว่ามันเดิน ขึ้นมาด่วนเลย
คนมันเยอะมากอ่ะแม่งอยู่บนตึกหมดเลยอ่ะ
กูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้วเดี๋ยวมึงเจ็บเดี๋ยวมึงเจ็บ ไอ้เหี้ยมันกูยิงไม่ออกวะ
หม
โอ้ย
อไปสัตว์
ถึ งกับร้องกดทีได้ป่ะหมอบไว้ตำรวจร้องไปหมดแล้ว
เหี้ยแม่งคิดว่ากูไม่เห็นเหนือตัวเขาเปียกมั้งอะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกระสุนกูจะหมดไอ้ทามึง
เอามึงเอามากี่อันเนี่ย101เหรอ
ให้มาเม็ดเดียว
ก็เราคิดว่าเราจะแบบมาลบแบบยิงแบบแตกๆแล้วก็ไปเก็บแตกๆแล้วก็ไปเก็บ
นั่นมันภาพในจินตนาการ
ถ้าเป็นจริงนะสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมทำกูยิงข้ามฝั่งกันทีละเม็ดทีละเม็ดจนกระสุนกูหมดแล้วกูก็ตายในที่สุด เอาป่ะไปชาร์จมาละฝั่งนู้นนะป่ะ
แต่มันต้องขึ้นไอ้นี่ไปอ่ะมันขึ้นสะพานไป
เอาจะมีอะไรเสียแล้วล่ะจังหวะนี้
มาดิกูไปก่อนนะ
กูลงทางไหนเนี่ย กูลงได้ทางไหนบ้างอะ
กระโดดลงไปตรงๆ
เฮ้ยกูเดี๋ยวกูดูดปืนมาก่อนดิ ใส่ก้า มีคนยิงกู
มันยิงมึงเหรอ
เออมีคนยิงกู เฮ้ย
นั่นน่ะสไนปะล่ะ
ตอนไหนบ้าอะไรวะ
แล้วปืนอะไรอ่ะที่มันยิงมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหจะมาฟันกูพ่อมึงเหอะ แตกหนึ่งเว้ย
ไอ้เชี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
กูยิงโดน
ตายปะ
คอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
กูยิงไอตัวมันจะมาฟันกูอ่ะ
เอาดิ
ยิงดาโกต้าแล้ว
เฮ้ยจริงป่ะ
<laughs> จริงดิมาดูศพดิ
เอ้ยกูลงมาแล้ว อาจารย์ไปบุกฐานดีกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ไปดิ
ไอ้เชี่ยไม่มีทางออกไอ้สัส เฮ้ยกูด้วย โอเคทางนี้มีทางออกครับทุกปัญหามีทางออกนะครับผมอย่าลืมนะครับ เฮ้ยใครวะน่ะ ไหนยันว่าไปไหนแล้ววะ ไปที่ไหนแล้ววะยัน
อยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
ไหนวะ อ๋อ ไปตรงสะพานเว้ยแต่กู cover ให้ โอ้โหแม่งโคตรไกลอ่ะ มันจะยิงเราก่อนไหมวะ
ยิงดิถ้ามันเห็นสะพานแม่งโคตรโล้นอ่ะ
จริงๆเราน่าจะไอ้นี่ก่อนนะเว้ย รอข้างบนไว้คนหนึ่งแล้วมึงก็ขึ้นไปยิง จริงปะ
ไหนมันขึ้นทางไหนได้บ้าง
ได้หมดเลยสองทาง
ทางนี้ขึ้นได้ปะ
เอา แล้วมึงเอ้า ไม่น่าจะเห็นมึงแล้วล่ะ มึงไปทางไหน
ว่ามันจะไหลขึ้นไปเหรอ
เดินนะสิสไลด์บ้าอะไรอ่ะ มันเหยียบหินขึ้นมา บ้าปะเนี่ย
เฮ้ยกูลื่น
มันอยู่ตรงไหนวะ
เออ เนี่ยเมื่อกี้มันยิงกูจากตึกเนี่ยตึกซ้ายอ่ะ
กูก็โดนไอ้สัตว์
ลงมานี่
ไอ้ที่มีที่แอบด้วยตรงนี้ว้าวที่กูจองละเฮ้ยมาได้ไงกูเห็นแล้วกูเห็นมาแล้ว
เนี่ย ไหน
หัวคนหรือหัวซอมบี้วะ
ไม่มีซอมบี้บนตึกนี่มึงดูตึกนี้ขวามือกูเนี่ย
เฮ้ยได้ไงมาแล้วมาแล้วสัตว์ โอ้โหสองคนสองนายครับท่าน
ไหน ไหน
แอบแป๊บสัตว์
ตรงไหนวะ
ตรงถนนกำลังข้ามถนนมาแล้วโอ้โห3
อ๋อ
ล้านมาตัวเรามีอยู่2 ล้านเอ้ยเรามี200,000มา2 ล้าน เนี่ยแล้วครับ ยันมึงมีปืนซูมอ่ะไอ้ที่มึงมาคนเดียวอ่ะยัน
โอ้ยล่วง
มึงเหรอ
เออล่วงลงตึก
ลงตึก แต่กูล่อมามึงเอาวะมึงแก้อะไรวะ เราต้องล่อมันไว้เราต้องใช้แผนไว้ที่เราเรียนมาจาก CSGO อ่ะ มีวะ ไอ้ลองไอ้ลองไอ้ลอง ตายปะวะ
ไม่ตาย มึงยิงมันเหรอ
เปล่าปืนกูมึงว่ารู้เสียงปืนกูเหรอปืนกูเป็นฮันนี่
เออว่ะ
มึงนี่นะไม่เหมาะกับการมาแข่งเล่นกับกูเลย ไม่ได้เลย เฮ้ยมาแล้วโอ้โห อายันมันมาแล้ว3
กี่ตัว
ตัวกูนึกว่าทีบอร์ดแมนนะสัตว์ มันอยู่บนสะพานเว้ยมึงล่อมไอ้เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ยไอ้สัตว์
แป๊บนึง กูอยู่ข้างล่าง
มันมาแล้ว เกิดเป็นชายไทยใจกล้าหาญไอ้เหี้ยมันขึ้นมาแล้วว่ะ Help me please เชี่ยแม่งโหดมากอะ
ต้องมีคนแตกแล้วล่ะแตกยัง
ยังไอ้เหี้ยมาสี่ว่ะไม่ใช่ทีบอร์ดแมนว่ะ TOT สัตว์ ขึ้นมาสิ
เดียวที
โอ้โห
ไปอยู่ไอ้เหี้ยนั่นแม่งดิสหนีกูแล้วอ่ะ
เหี้ยมันขึ้นไปตึกฝั่งตรงข้ามเว้ยยัน
เนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงเนี่ย
เชี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามตึกเราเว้ย
กูยิงไป แตกปะไม่แตก
แตกห่ากูยังอยู่ดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เชี่ยมันเห็นกูแล้วว่ะยัน
กูยิงมันอยู่เมื่อกี้จะตายเอาตัวนึง
มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกูเนี่ยเชี่ยมันเล่นแอบกันเว้ย
เออกูเห็นกู
แม่งรอยิงกูเลยเนี่ย เชี่ยมันจะเข้าชาร์จเว้ย
ไม่ยิงมึงหรอกกู
ยัน help me please help me please
มีคนชาร์จมึงว่า
มีเยอะแยะเลย
ยิงให้มึงอยู่เนี่ย มันยิงกูแล้ว
ไอ้เหี้ย
ยิง
แตกเว้ย
ไอ้ควายเอ้ย
อายันไปฝั่งดูดิไอสัตว์เอ้ยนี่มันเป็นพว
กูยิงกูล่อมึงอยู่เนี่ย
กฟาร์มแบบเราดีกว่าโหนางต้องผ่านชีวิตนายนี่ต้องมาจบแบบว่า เฮ้ยกูเห็นมาแล้วเว้ย อายันรอให้มันโผล่หัวมาดิ
ก็มันยิงกูเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนไอ้สัตว์
กระสุนหมด ดีแป๊บ
กระสุนมึงเหรอเฮ้ยเดี๋ยวกูโยนให้เปล่ากูมี
มึงอะไม่ให้กูมาแม็กเดียว
เฮ้ยมึงอยู่ข้างล่างเหรอเดี๋ยวกูลงไปหามึง เอาเปล่า
มาดิ
มึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเราไปขึ้นมันขึ้นไอ้นี่ถนนใหม่
เฮ้ยมันมาแล้วเว้ยมันกำลังลงถนนมาเว้ย เฮ้ยเหมือนมีคนเดินมาเลยวะ ดีนะเมื่อกี้กูเห็นมันก่อนเฮ้ยมาแล้ว
มาไหน
มาแล้วอายันช่วยกูด้วย
ดูไว้อยู่
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นแล้วมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
เดี๋ยวกูไปนี่มาหามึงดีกว่า
อู้อู้อู้แตกแตก
ใครแตก
กู อ้า
โอ้ศพมึงร่วงลงมาข้างล่าง
กูศพกูตายแบบว่า
กูมี20 นัดมึงว่ากูฆ่ามันได้ไหม
ศพกูตายแบบว่าแบบหลับอะแบบว่า คือแบบมันไปสบายเว้ยเชื่อกูอะ เฮ้ยมันลงมาแล้วคนนึงลงมาแล้วลงตึกไปแล้วคนนึง
บ้านไหน แตกแตกไอ้ควาย
เออแตก ไอ้เหี้ยไอ้นั่นกำลังขึ้นมาแล้วอยู่ข้างบนหมอบอยู่กำลังอ้อมมาข้างหลังแล้วนี่เป็นไง เพื่อนผม
อ้อมไปไหนวะ
อ้อมมาหลังนี่มันเห็นมึงอะมันเห็นมึงอะระวังมึงขึ้นมาเลยมึงขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
กูไม่มีกระสุนแล้วอ่ะ
เอาไอ้สัตว์
กูยิงกูล่อมันอยู่เนี่ย